เพราะฉะนั้นคำถามคือตอนนี้เราขาดพรอยู่กี่อันครับ 9 1 12 อัน ซึ่ง 12 อันนะครับ รับดูที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 นะครับ ผมมีสมการ 11 อัน และถ้าเราจะนับรวมกับ Rubert Empire แล้วก็โหมดเชิงลึกที่สุ่มพรให้เราเพิ่มอีก 3 อัน แล้วก็ 1 อันด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้เรา complete แล้วครับ เราได้พร 162 อันแล้ว เอาล่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มีผม YUHMA ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันใน HonkaiStarRail และนี่คือจักรวาลต่างมิติความหรรษาของมนุษย์ในโปรโตคอลที่ 8 กับการคำนวณแบบรอบที่มีชื่อว่าปรารถนาที่เรียบง่ายนะครับ โดยที่จะได้รับวิชุภาษาจริงๆแล้วในคลิปที่แล้วเราได้ลองเล่นกันไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้ค้นพบถึงความจริงของวัตถุหายากชิ้นหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Peace Box ตอนแรกก็รู้สึกว่ามันเก่งแหละ แต่ลองคิดไปคิดมามันโกงนี่หว่า <laughs> Peace Box นะครับเป็นวัตถุหายาก1ดาวที่เวลาเราปลดล็อกสมการ 2 ดาวขึ้นไป จะสุ่มพรมา 1 อัน แล้วปรากฏว่าถ้าเรามีสมการเยอะๆอะเอาพื้นฐานเลย สมการ 2 ดาวขึ้นไปนะครับ เราเล่นสตาร์ทไปมิติระนาบ1ปุ๊บก็จะได้ 1 อัน แล้วก็หลังสู้บอสมิติระนาบ2เสร็จก็จะได้ 1 อัน แล้วก็สู้บอสมิติระนาบ1จะได้สมการ 3 ดาว 1 อันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นขั้นต่ำเลยคือเราควรที่จะมีสมการ 2 ดาวขึ้นไป 3 อันนะฮะและนั่นคือการที่เราสามารถเข้าไปเล่นกับแท่นปรับแต่ง โดยการกดโยนทิ้งพรที่ตรงกับสมการของเรา 2 ดาวขึ้นไป ออกไปอันนึง แล้วก็เก็บพรอันนั้นกลับเข้ามาใหม่ เพื่อทำการปลดล็อกสมการ แล้วเสร็จปุ๊บหมายความว่าถ้าเงินเราเยอะพอนะครับในคลิปที่แล้วผมใช้ไปประมาณ 30,000 กว่า Cosmic Fragment เพื่อโยนพรทิ้ง แล้วก็เก็บพรในสมการเข้ามาปลดล็อกสมการและรับพรใหม่ทำนี้วนไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายผมมีพรอยู่ที่ 156 อัน ซึ่งจริงๆแล้วนะครับถ้าเรากำลังพูดถึงจักรวาลต่างมิติ มีพรทั้งหมดอันละ 18 18 ใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เริ่มหลอนตัวเลขอะ18คูณ9มีพร 9 สาย แล้วก็สายละ 18 อันเป็น 162 อันนะฮะ ก็เราจะสามารถทำให้พรกลายเป็น 162 อันได้ด้วยวิธีการแบบนี้แหละครับ ส่วนถ้าถามว่าปั๊มเงินยังไง กลับไปที่เรื่องเดิมนะครับ Typical Genius Society Gossip กับ Jellyfish ถ้ามันมาในเกมเดียวกัน เงินเราระเบิดแน่ครับ มีพรอยู่ประมาณ 20 อันก็ได้เงินประมาณ10,000ละนะฮะ ประมาณนี้เลย ขนาดนั้นแหละ แล้วยิ่งกรณีของการที่ว่าเราเล่น Rubert Empire Different Machine ไงครับ หรือว่าเล่น Tarot Card เล่นอะไรก็แล้วแต่ครับ ที่มันจะช่วยเพิ่มทวีคูณเงินขึ้นไปอีก มันก็จะแบบว่า โอ้ ระเบิดฟอร์ม ตัดวัตถุหายากทั้งหมดอะไรประมาณนี้ กลับไปที่เรื่องของการทำระเบิด 2,000 ล้านครับ <laughs> ใช่แล้วครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับ ผมแค่อยากได้ภาพ clickbait <laughs> ผมอยากได้ภาพ 18 18 ทุกสายนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปทำ short ใช่ครับ ถึงแม้ว่าจักรวาลต่างมิติรอบนี้กำลังจะหมดลงแล้วก็ตามนะครับ แต่คิดว่าอยากรอดูการคำนวณแบบรอบสัปดาห์หน้าเหมือนกันนะ แต่ว่าสำหรับวันนี้ครับขั้นต้นนะครับที่เราจะทำก็คือการประกอบ Rubert Empire ครับเพื่อที่ว่าจะได้ตัดวัตถุหายากออกไป สุดท้ายในร้านค้าก็จะปรากฏแค่วัตถุหายากไม่กี่ชิ้น Jellyfish แล้วก็ Typical เสร็จปุ๊บแล้วก็จะมีเงินมหาศาล วันนี้ไม่ได้มาโฟกัสทำ damage 2,000 ล้านครับ เพราะฉะนั้นการหยิบ Memory Cycle แทนที่จะเป็น Cavity System Model ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เพราะว่าถ้าสมมติเรามีสมการเยอะแล้วก็เราก็จะแจ๋วขึ้นไปอีกนะครับ <laughs> เริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วเราควรจะเก็บสมการอะไรครับผมช่วงนี้ผมชอบเฟื่องฟูมากเลยเพราะว่า เฟื่องฟูกำลังจะจากไปแล้วนะครับ <laughs> โอ้ยฟ้าสองแบบนี้สวยหรือเปล่าเราผจญภัยครับโอเคด้วยความที่ว่ารอบเนี้ยมันได้ Visual Star มาเพราะฉะนั้น ก็จะได้รับของรางวัลเพิ่มเติมซึ่งไอ้ Visual Star เนี่ยเป็นของเวอร์ชัน crack ด้วยนะครับเวอร์ชันถอดรหัสก็จะใช้งานได้เรื่อยๆแต่ถึงอย่างนั้นนะครับในห้องที่ 2 เวลาเรา spawn เข้ามาในห้องปุ๊บที่เคย test กันก็คือ Visual Star มันไม่ได้เข้ากระเป๋ามาตั้งแต่แรกเรา spawn เข้ามาในห้อง 1 generate ห้องที่ 2 แล้วเราค่อยได้รับวัตถุยากครับเพราะฉะนั้นVisual Star จะไม่ trigger ในช็อตแรกตรงนี้มันจะมา trigger ในห้องนี้นะครับกลายเป็นว่าห้องข้างหน้านั้น เห็นสีฟ้าตรงนั้นไหมครับนั่นแหละก็กลายเป็นว่าเราได้รับเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนผมลืมแป๊บนึงนะครับผมลืมปรับ bitrate แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ <laughs> ไปเล่น Wuthering Waves มาแล้วแบบว่า bitrate มันไม่ไหวนะครับ <laughs> อันนี้ภาพน่าจะชัดขึ้นนิดนึงนะครับจริงยังไงก็เถอะการ์ดจอผมมัน encoder ไม่ได้ผมเลยต้องใช้ CPU ในการ encoder เพราะฉะนั้นสุดท้ายภาพมันก็แตกก็ดีนะฮะ <laughs> เอาเถอะเอาเถอะเรื่องทางเทคนิคของคอมพิวเตอร์ช่างมันนะครับมาวัตถุยากล้ำค่า Full Max ได้นะวัตถุยาก2ดาวที่น่าสนใจครับถ้าเป็นไปได้ก็พยายามเก็บพวก piston มาก่อนแต่เมื่อกี้ได้3ดาวตึงๆมาก็นับว่าเดือดอยู่เช่นกันใช่ไหมล่ะ ได้ Peace Box มาก็ดีนะครับได้ Typical ก็ดีได้ Jellyfish ก็ดีได้ระเบิด Empire 3 ชิ้น piston Cogwheel Lever แต่ว่าไม่อยากได้ Cogwheel นะครับในต้นเกมแหละต้นเกมไม่ชอบ Cogwheel เลยชึบอ่ะ piston มาสวยครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่า piston มันไปโยน Visual Star ของเราก็จะเซ็งๆนิดนึงนะ <laughs> แล้วก็เมื่อกี้ได้ตีถังไป30ถังแล้วนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีโบนัส damage 30คูณ5ใช่ไหม 150% นะครับก็น่าจะสู้บอลมิติระดับหนึ่งสบายๆแล้วต่อให้ไม่ปลดล็อกสมการมาก็ตามแล้วก็ยังไม่ได้รวมถึงความที่ว่าจริงๆแล้วตรงนี้เราอาจจะได้ของดีเพิ่มเติมอีกก็ได้นะฮะนะฮะนะฮะอันเนี้ยคาดหวังว่า เราจะได้เลเวอร์มานะครับแล้วสุดท้ายก็ไปหา cogwheel ซึ่งก็คาดหวังว่า cogwheel จะปรากฏในห้องร้านค้าละกันอันนั้นคือมองการไกล สุ่มสมการเพิ่มแต่ศัตรูตีแรงขึ้นนะตัวเนี้ยสนุกนะครับสนุกมากเลยด้วยแต่สุ่มวัตถุหายากก็น่าสนใจเหมือนกันไม่แต่เราต้องการสมการครับ สวยมากแต่แน่นอนนะครับถ้าเก็บ cogwheel ไปตรงนี้ cogwheel มันจะแตกเลยเพราะฉะนั้นเอาเลเวอร์มาก่อนครับโอเคโอเค สุดท้ายอ่ะ cogwheel อย่าหายากแล้วกันขอแค่นั้น ถ้าผมปลดพรตัวนี้มาก่อน ผมจะไปทำสมการไหม อันนี้ผมถามตัวเองใช่ไหม ขอคิดก่อนนะครับศัตรูอ่ะเลือดเยอะขึ้นแล้วช็อตเนี่ยคำถามคือพอศัตรูเลือดเยอะขึ้นเราเก็บหมื่นแต้มได้หรือเปล่าแต่เรามีท่านเฮอร์ต้านะเรามี comp สุดเก่งของเรานะครับ ไม่สิตั้งแต่แรกโอเคนึกว่า piston จะระเบิด <laughs> เพราะถ้า piston ระเบิดเราก็เรียบร้อยครับไม่ได้เล่นอะไรทั้งสิ้นนะเบรนิแวตตัวนี้ไอความสามารถในการเสริมพลังตรงนี้จะหายไปแล้วอะเศร้าชะมัดเบรนิแวต
私に任せて。
50% ตัวนี้ไม่น่าจะได้ใช้นะครับเราจะกดเสริมพลังเพื่อกดเขียนทับพรสิสติสติหนุ่มโล่2เท่าโล่สะท้อนอุ้ยเรากดออกไปดูไม่ได้ด้วยงั้นเอาโล่2เท่าน่าจะดีกว่าครับใช่คำถามคือจะปลดล็อกสมการไหมปลดก็ดีนะอ่ะเอางี้พยายามใช้เงินคุมเงินไม่เกิน ต่ำกว่า 500 โอเค ไม่ให้ต่ำกว่า 500 ตัวโล่ตัว defense ดีครับ จบ turn ได้โล่ดี แช่แข็งเราไม่ได้เล่นติดโซบครับ เพราะฉะนั้นเอาออกได้ เอาเฟื่องฟูหรือล่าสังหารก่อนเฟื่องฟูครับ โล่2เท่า Quake แพ้ผันแล้วกัน โอเค แล้วก็ได้เพิ่ม Max HP นะครับ พร้อมกับลดทอนความทนทานศัตรูจะชาร์จ dew drop ให้อ่าฮะ เดี๋ยวนะผมมี Peace Box แล้วเหรอ อ้าวไม่รู้ตัวเลยว่ามี Peace Box แล้ว แล้วทีนี้ก็ผมสามารถ chain combo ได้นะครับ ถูกไหม เพราะฉะนั้นผมพยายามลองหาลบล้างอีกสัก2ที แล้วผมก็จะได้พรเพิ่มอีกอันหนึ่งเอาตั้งแต่แรกเลยเหรอ จริงปะเนี่ย สุดจัดงั้น Quake ตรงเนี้ยครับ พยายามกดให้ติดลบล้างให้ได้อุ้ยเหมือนจะยากก็จริงๆเราพอกันแค่นี้ก็ได้นะ เพราะ 200 มันเริ่มแพงเกินแล้วนะครับ โอเค ไม่เป็นไรหรอก นี่แหละไหวไหวแล้วก็ปริมาณโล่เพิ่มขึ้น สะท้อน 420 อ่ะ โอเค เอ๊ะแต่จริงๆแล้วถ้าเราเขียนทับสมการแทนล่ะ เรากดรีไปโดนเฟื่องฟูเนี่ย เพราะว่าถ้าพูดถึงพรของเราแล้วก็มี 4 4 4 4 เอ๊ะผมว่าผมพอปลดล็อกได้อยู่นะ นี่ครับ เอฟเฟกต์ทำลายล้างเพิ่มขึ้น ผู้ดูแลก่อนสู้รบครับ สบายศัตรูก็ไม่ได้รับ buff เพิ่ม HP เพิ่ม Attack แล้วเพราะว่าวัตถุหายากสุดอลังการของเราอย่าง Joyous เวลาที่มีสมการที่ไม่ได้ปลดล็อกนะครับ จะทำให้ชีวิตยุ่งเหยิงศัตรูจะเก่งขึ้น อ่ะ สุดท้ายก็กลับไปที่ท่านเฮอร์ต้าแรปป้าเฟเชียลแล้วก็เวนจูริน comp นี้นะครับที่ทำได้ทุกอย่างที่เก็บหมื่นแต้มง่ายมากโคตรชอบ มีทั้งพรมีทั้งสมการนะครับ ไม่น่าเป็นปัญหาขนาดนั้นถูกไหม มี Quake สะท้อนด้วย แต่เมื่อกี้ต่อยมาที่แรปป้านะครับ ซึ่งแรปป้าไม่ได้ทำ crit rate crit damage มาก็เลยสะท้อนไม่ติด cri โศกเศร้าเล็กน้อยนะครับ ขนาดทำ cri มาอย่าง <laughs> ท่านเฮอร์ต้าก็ยังตีไม่ติด cri แต่ก็ต้องบอกว่าผมทำ cri rate ท่านเฮอร์ต้ามาค่อนข้างน้อยด้วยล่ะ cri rate พื้นฐานไม่ถึง 50อ่ะแล้วก็มีทั้งส่วนของเซตเวลาใส่ตัวละครปัญญามา ก็จะเพิ่ม cri rate ไปอีกใช่ไหมล่ะฮะนั่นแหละ ก็เลยน่าจะราวๆเกือบๆ60 แต่เรากำลังพูดถึงในจักรวาลต่างมิติถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็มี buff ให้อีกน่าจะราวๆ8%นะ ถ้าจำตัวเลขไม่ผิดวงจรแรงบันดาลใจครับ จริงๆก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นถูกไหมล่ะเฟเชียลครับ จิ้มจุดอ่อนแตกไปก่อน ไม่น่าจะจุดอ่อนแตกอย่างเดียวน่าจะล้มเลยนะ <laughs> แรงจัดอู้และเดือดครับ เพราะว่าจิ้มจุดอ่อนแตกเมื่อกี้ก็เลยชาร์จเปเนแวตขึ้นมาด้วย ถ้าเทต้ายิง 42 stack โอเค และป้าจิ้มจุดอ่อนอีกครั้งหนึ่งและได้ turn เพิ่ม extra turn จาก Ultimate ชีสหมื่นแต้มสบายมาก แจ๋วครับ แจ๋วแจ๋วโอเคแมลงดาราบริชินนะครับ เก็บอะไรไปก็ได้ แต่เมื่อกี้ผม main เฟื่องฟูมาไง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเอาเฟื่องฟูมาเพิ่มก็ได้ครับ After Taste ตัวนี้กับจิ้มจุดอ่อนเฟเชียลจะใช้เก่งสุดๆนะครับ แล้วก็จิตภาพลดทอนความทนทานสร้าง damage เพิ่มเติม อันนี้ก็เท่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมขอวิวได้ไหมไม่มีนะครับ แต่กด temporary stake ไปได้นะได้ปะเดี๋ยวจะเอาพรเพิ่มได้ครับ ถ้าสมมุติเราตัด rate ของวัตถุหายากเร้นลับออกไปเราก็จะเจอ typical ง่ายขึ้นถูกไหมไม่เกี่ยวนี่วะผมต้องตัดวัตถุหายาก2ดาวสิ <laughs> ผมร้อนบ้าเอ้ย เอาอะไรดีครับต้านทานและสร้าง damage ดีไหมไม่สิผมเอาเฟื่องฟูมาไม่ใช่เหรอนี่เฟื่องฟูทั้งตัวครับสุดยอดมากแล้วก็ไปต่อผจญภัยหรือร้านค้าผมว่าผมเอาร้านค้าก่อนเพราะว่าถ้าเราลงร้านค้าเราก็จะตัดวัตถุหายากเยอะกว่าลงห้องผจญภัยมันได้วัตถุหายากไม่กี่ชิ้นเองฮะเดี๋ยวไปเล่นทีหลังก็ได้ โอเคยังอยู่นะครับยังอยู่ท่านเฮอร์ต้าขอร้องแหละของวิวได้ไหมสวยครับรูเบิร์ตเอ็มพายผมมาแล้วแต่ก่อนหน้านั้นนะครับผมใช้ความคิดนิดนึงถ้าเราซื้อวัตถุหายากชิ้นอื่นๆไปก่อนตอนที่เราได้รับรูเบิร์ตเอ็มพายมามันจะสุ่มวัตถุหายากให้เพิ่มอีก3ชิ้นเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะได้รับวัตถุหายากในนี้ก็มีเช่นกันดังนั้นการซื้อเพื่อตัด rate ออกไปก่อนก็เป็นตัวเลือกที่สามารถเล่นได้นะครับGenius Society Dangerous Gossip Price of Peace ระวังอย่าให้เงินขาดนะ180 180 180 540อุ้ยผมซื้อได้2ชิ้นถูกไหม แล้วก็เอ๊ะเดี๋ยวนะผมเริ่มไม่มั่นใจในตัวเองละขอเครื่องคิดเลขดีกว่าไม่ต้องเครื่องคิดเลข2ชิ้น360 360ตังค์ไม่ถึง100เพราะฉะนั้นซื้อได้อีกชิ้นเดียวสุ่มพรมาครับ แล้วก็รูเบิร์ตเอ็มพายมา และเสร็จปุ๊บก็จะเสียทั้ง3ชิ้นนี้ไปนะครับซึ่ง2ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ถูกทำลายได้ใช่ไหม <laughs> เล่นมา2 patch เพิ่งสังเกตเลยจะเชื่ออ่ะแล้วก็สุ่มวัตถุหายากมาอีกนะครับนี่แหละแล้วพอสุ่มไปมันไม่โดนก็เรียบร้อยครับ สบายผมก็ตัดวัตถุหายากไปแบบยับเยินนะครับสุดท้ายแล้วลงห้องผจญภัยต่อแล้วเมื่อกี้ได้ Typical Genius Dangerous ไม่ใช่ Typical สิ Dangerous Gossip ผมได้รับเงินก็จะได้รับวัตถุหายากแทน นี่ไง Department มา เต็มไปหมดฮะสนุกจัดแล้วก็ Laurel Crown Starkling Laurel Crown ได้นะถ้าไม่อยากสู้บอลมิติระนาบ2ข้ามเลยก็ได้ <laughs> สบายครับสบาย
時間がもったいないわ。
โอ้สุ่มพอรัวๆผมมี Omniscient Capsule ด้วยอ้าวแตกซะแล้วกำลังจะพูดว่ามี Omniscient Capsule นะครับก็เลยวัตถุหายากแล้วก็พรจากลอตโต้เพิ่มขึ้นเป็น2เท่าเช่นกันฮ่าฮ่าแล้วก็วัตถุหายากก่อนครับ Jellyfish โดยที่ไม่มี
は頬を緩めるのもいいわね。
Typical หรอไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่เลยแต่ว่าถ้ามีเงินก่อนมันก็ได้เล่นก่อนปะเอาไงดีครับถ้ามีเงินเราก็เรามีโกคอยไหมเอาถามแค่นี้ก่อนถ้ามีโกคอยอะน่าสนใจมากแต่ก็ยังไม่มีอยู่ดีนี่ว่าขอใช้ความคิดสักเล็กน้อยนะครับผมว่าผมยังตัดวัตถุหายากเร้นลับได้อีกจริงเพราะฉะนั้นเก็บพวกนี้ไปก่อนพังลอเดียนแล้วก็ไอ้พวกนี้มันไม่ใช่วัตถุหายากเร้นลับนี่โอเคยังไหวอยู่ครับปัญญาก็ได้นะแล้วก็ถ้าจะให้ดีนะครับตอนนี้อยากได้กรรไกรเพื่อเอามาซ่อม Dangerous Gossip พร้อมกับซ่อมตัวนั้นมาหมายถึงว่า ผีเสื้อแดงนะครับ ได้ไหม Lower Beauty ครับอู้พังลอเดียนพรฮะ3 2 1 go โป๊ะเขาให้
まとめてきなさい。
4,400 ครับแล้วก็มาล้ำค่านี่ไงอันแมนคอมมาแล้วครับกรรไกรครับสวยแล้วก็ซ่อมมา ปึ๊บ Dangerous Gossip ผมกดเงินมาโป๊ะ วัตถุหายากงอกอีกแล้วก็ตอนที่วัตถุหายากแตกก็จะซ่อมกลับมาทันทีเพราะว่าได้ผีเสื้อแดงมาแล้วใช่แล้วครับสวยงามมากแล้วลงห้องผจญภัยก็ได้เงินทีละเท่าไหร่นะ200 300วัตถุหายากก็จะงอกเรื่อยๆเอาแต่ว่าโดนขัด เป็นไรไหมเนี่ย Temporary Stake แตกพอดีครับในห้องนี้ด้วยการที่ว่าเราพลาดมาหัวหน้าสโตนมันเป็นเรื่องของการวางแผนชีวิตแล้วก็ดวง <laughs> ตลกดีอะโอ้ย10 บาท3อันจริงปะเนี่ยหรือว่าทุกอย่างผมครบแล้วเป็นไปได้ไหมทุกคนนี่ก็ฟังดูเป็นไปได้นะถ้าเราลองเช็คดูในนี้เราก็จะเห็นว่าอ๋อน่าจะครบยัง20 30ยังเหลือเยอะเลยครับเสียงผมเป็นไรเนี่ยสมบัติธรรมดาครับ Reunion with Death สมบัติชั้นเลิศกดพรมาอีกครับ <coughs> เสียงหายไปไหนเรามาล้ำค่าครับ by any means necessary แล้วก็อุ้ยถ้าเก็บตัวนี้มาเล่นไม่ได้นะเนี่ยงั้นเอา Ancient Communication ไปก่อนเลยกันผมว่าร้านค้าตรงเนี้ยเรา Full Mark เราก็กดไปแล้ว Joyous เราก็กดไปแล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมว่านะ2ดาวเราอะ เราล็อกผลแล้วแหละและแถมยังเหลือเนี่ย24 29จริงครับ2ดาวมันมีไม่เยอะไปกว่านี้หรอกแล้ว2ดาวที่ไม่สามารถสุ่มได้ก็ Full Marks ก็กดมาตั้งแต่แรกแล้ว Joyous ก็กดมาตั้งแต่แรกแล้วพวกเลนลับพวกนี้ครับได้มาแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นช็อตถัดไปนะครับที่บีเข้ากับ Jellyfish ควรจะมาแล้วนะเพราะถ้าไม่มาเนี่ย <laughs> ผมก็จะหัวเราะอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ถ้าเป็นไปได้อยากกดแล้วเปลี่ยนเป็นเฟื่องฟูก่อนเอ๊ะแต่เดี๋ยวสิถึงอย่างนั้นก็เลยครับก่อนหน้านั้นจริงๆแล้วถ้าเราสู้กับตัวหลอกเราก็สามารถรับสมการ2ดาวได้แล้วรับสมการ2ดาวมาก็คือการที่ เราได้สุ่มสมการเฟื่องฟูก่อนรอบหนึ่งถูกไหมฮะใช่แล้วเนี่ยมี low ability แล้วก็โบนัส damage ทั้งหลายเราก็เลยแรงขั้นสุดฮะ สบาย
上昇腐敗大将は定まった。
ตุ่ม 3.8 ล้านตัวหลอกแทบหลับ โอ้แล้วก็10,000แต้มก่อนเลยแบบไม่สนใครทั้งสิ้นอ่ะไปฮะ13,000ง่ายๆแต่ไม่มีเฟื่องฟูครับโอเคพี่ดีสุขแพร่พันธุ์มาก่อนก็ได้ อือหือ โอเคแล้วก็สมการเพิ่ม กดเงินมา
珍しくもない。
เดี๋ยวนะเจลลี่ typical เราแตกก็เหรอ Dangerous Gossip Genius Society Dangerous Gossip นะครับแตกแล้ว โอเคถ้างั้นก็ จอมโจรมายาปั๊บ ปั๊บเดี๋ยวนะสมการ3ดาวผมครบปะเนี่ยทำไมมันน่ากดรีพรเล่นชะมัดเลย <laughs> สักทีดีไหมฮะ นี่แล้วผมก็สู่สารรอยแผลเป็นอ่าฮะแล้วก็ปลดสมการ2ดาวมาอีกเสร็จปุ๊บล่าสังหารตัวนี้เอาออกสักเล็กน้อย สถาบันพิสูจน์ตน สุ่มพรมาอีกสุ่มพรมาอีกแล้วก็ได้สมการ2ดาวมาอีกเสร็จปุ๊บกดปิติสุขมาปุ๊บ เมื่อกี้กดปัญญาหรือปิติสุขนะตาลายแล้วผมก็ปลดล็อกพรทั้งหมดแล้วใช่ไหมครับเสร็จปุ๊บอันไหนมันพอดีพอดีเราก็จะเอาออกหนึ่งอันถ้าเอาแพร่พันธุ์ออกทีนึงแล้วเก็บแพร่พันธุ์เข้ามาใหม่ก็จะปลดล็อกพรอีกอันนึง <laughs> นี่แหละครับแบบนี้กดทั้งวันอ่ะโหมันจัดถ้างั้นขอแก้สมการสักเล็กน้อยนะครับพยายามเอาให้มันเป็นสายเดียวกันอะอย่างเช่นผมมีปัญญา1อัน5ปัญญา5ปัญญา5เฮ้ยตัวนี้น่าเล่นสมัครปัญญา2อันนี้แต่ผมว่าเฟื่องฟูเล่นง่ายปะอันนี้ก็เฟื่องฟู4นะครับใช่ ปั๊บ แล้วกดเรียนสมการทีหนึ่งก็คือสุ่มพรอันหนึ่งเช่นกันเพราะฉะนั้นก็ได้ทั้งวันปะฮะเฟื่องฟูอีก4อันนี้เฟื่องฟู3ไม่ได้นะครับปัญญา4แต่อันนี้ปัญญา5นี่ มันต้องแบบว่าพอดีเท่ากันเป๊ะอ๋อเพราะฉะนั้นถ้าจำไม่ผิดสมการมันจะมีอันหลัก5แล้วก็อันหลัก4ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าอันนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วมั้งครับนอกนั้นก็แก้3ดาวเล่นแล้ว เพราะสุดท้ายแล้วมันได้เท่านี้ <laughs> โอ้ยซินทิ้งไว้ครับสุสานรอยแผลเป็นสปอร์ แล้วก็รอบสุดท้ายหมอที่ปรึกษาโอเค อันนี้ก็4เหมือนกันเพราะฉะนั้นโอ้กด1ครั้งได้3อันสวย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 เสร็จปุ๊บไปห้องซื้อขายครับขอเหอะนะ เดี๋ยวนวดเดียนปืนยังมาอีกเหรอ เฮ้ยผมตัดวัตถุยากไม่พอแน่เลย ไม่นะ โกคอยก็เพิ่งมาครับเนี่ย เออจริงด้วย อุ้ยขาดตั้งเยอะที่พี่เข้าได้ไหมล่ะ jellyfish มาครับงั้นไม่เป็นไรครับถือว่าที่เราเล่นกันไปเมื่อกี้นะครับเราก็ได้พรมาเยอะอยู่ถูกไหมพอไป93อันต่อให้ไม่มี typical นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นเงินที่เยอะพออยู่ดีเรามี silver coin หรือยังนะไม่สิก่อนหน้านั้นนะครับถ้าเราไปทางซ้ายแล้วซื้อพรมาด้วยก็จะเพิ่มจำนวนเงินที่ได้รับไปอีกถูกไหมฮะก็เป็น100กว่าอันอ่ะฮะ โห typical มันออกยากเกินฮะแต่ก็จริงๆยังมีท่าสุดท้ายให้เล่นอีกนะครับ <laughs> 1 2 3โอเคอันนี้ซื้อได้อันนี้ซื้อได้ อันนี้ซื้อได้แล้วก็สุดท้ายคือ jellyfish 3อันนี้ไม่ซื้อ อ่าฮะได้เงินมา 27,000 ครับ ก็จะเสียสมการทั้งหมดไป แล้วพอได้เงินมา 25,000 ปุ๊บเราไปเล่นห้องผจญภัยต่อแต่ก่อนหน้านั้นจริงๆเราซื้อเฟื่องฟูเพิ่มมันหนึ่งได้ อ่ะฮะตรงนี้ยังคาดหวัง typical อยู่นะครับในกรณีที่เราจะได้ silver coin เพิ่ม เอาแต่ silver coin มาก่อน ลำดับมั่วซั่วไปหมดบ้าจริง TGSG มาครับมาตอนเนี้ยนะช้าไปแล้ว3ใช่ไหมครับ3เพราะฉะนั้นขวาล่างก็จะ1 2 3แล้วก็หยุดอันนี้1 1ตามเข็มเพราะฉะนั้นถ้าชี้ไปที่ด้านล่างสุดมันก็จะผ่านเสาล่างซ้ายแล้วก็หยุด เช่นกันกับอันในแปะเรียบร้อยโอเค clean ครับตั้งสติก่อนเล่นค่อยๆเล่นเข้ามาเทียบท่าเรือแล้วถ้าไม่เรือล่ะทุกวันนี้ก็ยังเล่นมุกนี้อยู่นะครับตลอดไปเหรอมากดไปที่สมบัติล้ำค่าครับแล้วถ้าได้ Memory Cycle มา Memory Cycle ก็จะสุ่มสมการให้เพิ่มอีก2อันแล้วก็เราจะโละสมการทิ้งถูกต้องครับแล้วก็พังรอเดียนเนาะเร่งความเร็วก็ได้ นั่นแหละครับเกมนี้ทำ damage ไม่ถึง 2,000 ล้านแล้วการันตีเลย <laughs> ยังไงก็ไม่ถึงครับโอเคแล้วก็ไปกันครับห้องพักผ่อนพอมี
珍しも
gold coin กับ typical นะครับเงินก็เด้งขึ้นมา 1.2 เท่า เอ๊ะ 1.12 สิ ฮะ temporary stake แตกนะครับแล้วก็กรูลัมยะมีพรอะไรให้เล่นไหมอ่ะโอ้จริงๆมีแพร่พันธุ์4อันถ้าเราโฟกัสสมการแพร่พันธุ์เป็นหลักอะแต่สมการแพร่พันธุ์ผมน้อยมากเลยแพร่พันธุ์4อ๋อจริงๆผมไปแก้อันนึงให้เป็นแพร่พันธุ์4ก็เรียบร้อยแล้วป่ะจริงครับจริง อ๋อแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ซื้อพรพวกนี้ได้อยู่ดีนี่หว่าไม่ประเด็นคือว่าตอนเนี้ยผมมี Memory Cycle ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการที่มี Memory Cycle รอบหน้าผมจะสุ่มพรเพิ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ยังไงก็เกินครับใช่ต่อให้เป็นขั้นต่ำคือ Memory Cycle มันจะโละสมการเราทิ้งถูกไหมครับแล้วพอโละสมการทิ้งเสร็จปุ๊บเราก็ได้สมการใหม่มาแล้วพอสมการใหม่เรามีพรครบเราจะใช้งานทางตัวของ Peace Box อัตโนมัติแล้วก็กลายเป็นว่าปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเรียบร้อยครับเพราะฉะนั้นการหน่วงพรตรงนี้ไว้ไม่มีประโยชน์ อย่าปลดล็อกมาปลดล็อกมาแล้วก็เริ่มกันครับทำเฟื่องฟูแล้วกันนะดูจากทรงแล้วเฟื่องฟูแล้วก็ปิติสุขแล้วมีอะไรบ้างนะอ๋อเดี๋ยวนะสมการผมโดนรีนี่หว่าผมลืม <laughs> โอเคผมต้องทำใหม่อยู่ดีเฟื่องฟูปิติสุขอ่ะรีอันนึงนะครับให้กลายเป็นเฟื่องฟู4อ่ะเฟื่องฟู4มันเรา เฟื่องฟูอยู่ไหน คอมพิวเตอร์ดวงดาวโอ้ยไม่มาแฮะทำลายล้าง4อนุรักษ์4หรือเล่นอนุรักษ์ได้ล่ะเมื่อกี้ผมได้ อะไรมานี่ไงอนุรักษ์4อนุรักษ์4แล้วก็อนุรักษ์4เอ้ยอนุรักษ์8นี่หว่าเพราะฉะนั้นต้องทำ3ดาวมา ด้วยไหมอ๋ออนุรักษ์8ไปก็ดีแล้วนี่ไม่แต่ว่าแบบนั้นมันจะเร็วกว่าปะอ๋อได้เฟื่องฟูมาแล้วครับโอเคอันนี้ชัวร์กว่าผมมั่นใจว่าถ้าเราได้เฟื่องฟู2อันมาแล้วก็3ดาวเฟื่องฟูผู้กอบกู้ทางชีวภาพอันนี้เล่นกดทีละ3ทีละ3น่าจะเงินยังไงก็พอนะครับมี 50,000โอเคแล้วก็มีลดราคาเขียนทับด้วยใช่ไหมมีผมว่ามีเพราะฉะนั้นนะครับกดไปที่เฟื่องฟู โอเคเริ่มมาแล้วครับ1อันแล้วก็เฟื่องฟูเกินละเฟื่องฟูเกินก็กดออกทีนึงเฟื่องฟูคาบเส้นใช่ไหมก็กดทีนึง จากนั้นกดแพร่พันธุ์ออกสักหน่อยแล้วกลายเป็นเฟื่องฟู ชึบได้เฟื่องฟูมาอีก18 18 9 1 1เอ๊ะมันขาด3ดาวเนี่ย อันนี้ก็18แล้วนี่วะว้าวเท่ชะมัด แล้วก็ยังอีกก็เฟื่องฟูทุกรอบเลยไหมคือไร3ดาว เอ๊ะปัญญาทำไมมันขาดอย่างนั้นนะปิติสุขก็ขาด3ดาวเหมือนกันนะครับซึ่งหมายความว่าตอนเนี้ยคือมันครบแล้วครับเราขาดแต่ของ3ดาวซึ่งเราทำไม่ได้แล้วเนี่ยจริงด้วยเพราะว่าที่ผมมีอยู่ตอนนี้มีแค่1ดาวกับ2ดาวกดรีไปมันก็ติดแต่เฟื่องฟูแล้วเพราะว่ามันขาดแค่มันเหลือแค่เฟื่องฟูครับเพราะฉะนั้นคำถามคือตอนนี้เราขาดพรอยู่กี่อันครับ9 1 12 อันซึ่ง12 อันนะครับรับดูที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับผมมีสมการ11อันและถ้าเราจะนับรวมกับโรเบิร์ตเอ็มพายแล้วก็โหมดเชิงลึกที่สุ่มพรให้เราเพิ่มอีก3อันแล้วก็1อันด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เรา complete แล้วครับเราได้พร162อันแล้วถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นก็ <laughs> ไปกันเลยก็ได้ครับ อ้าวเน็ตหมุนเลย เล่นนานเกิน นี่ไงได้เฟื่องฟูเฟื่องฟูปัญญามา แล้วก็สุ่มพรเฟื่องฟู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 ปัญญาเฟื่องฟูเฟื่องฟูเฟื่องฟูเอาแล้วไหนปิติสุขผมมา เอ้า ฮะผมควรที่จะได้พร11อันด้วยสิแล้วมันหายไปไหนอะ what มันหายไปไหน2อันนะรูเบิร์ตเอ็มพายก็ยังอยู่โหมดเชิงลึกก็มี what พลาดได้ไงวะยังนั่งเล่นมาตั้ง50นาทีเหลือเชื่อมันต้องได้พร11อันสิแล้วผมขาดพร9กับอีก12อันเท่านั้นเองนะคืออะไรอะ
に入れるか、手に入れるか。から。大将は定まった。
อะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยวดิอ่ะโอเคฮะทุกคนหลังจากที่ไปลองเล่นมาอีกหลายเกมนะครับแล้วก็ทำไม่ได้สักทีเพราะว่ามันต้องใช้ดวงประมาณหนึ่งเลยซึ่งตอนนี้นะครับก็หมดเวลาไปแล้วสำหรับการคำนวณแบบรอบที่มี Visual Star ซึ่งสำหรับสัปดาห์นี้มันเป็น Memory Cycle นะครับแล้วเป็นเวอร์ชันถอดรหัสที่แบบว่าไปคนละทางกับที่เรากำลังเล่นกันอยู่เลยก็เลยถ้างั้นก็ <laughs> คลิปนี้แหละครับตัดสินใจใช้คลิปนี้ในการเอามาประกอบการอธิบายซึ่งที่เนี้ยหลังจากไปลองย้อนดูแบบละเอียดนะครับก็ค้นพบว่ามันมีเรื่องประหลาดอยู่เรื่องนึง <laughs> แล้วแบบว่า โอเคผมพอจะนึกทฤษฎีออกอยู่ทฤษฎีหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าเริ่มต้นที่เรามีพรประมาณหนึ่งแล้วถูกไหมครับความที่ว่าเรามีพร1ดาวทั้งหมด8อันทีเนี้ยพอมันครบ8ปุ๊บหมายความว่าเราจะบวก1เป็น9เอาเมื่อกี้ใช้เฟื่องฟูเนาะบวก1เป็น9ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอมันเป็น9อันแล้วสมการที่ต้องใช้สูงสุดมันคือ8อันเพราะฉะนั้นตัวพรเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้งาน Peace Box เพิ่มได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วช็อตสุดท้ายถ้าสมมติผมเก็บพร3ดาวในร้านค้าเอาไว้ผมจะสามารถโยกพรมาเป็นพรเฟื่องฟูแล้วก็ ทำการซื้อพรตัวนั้นขึ้นมา ผมจะได้พรเพิ่มอีกประมาณ 5 อันใช่ครับก็เรียกว่าตรงนั้นเล่นพลาดเอง แต่ที่อย่างนั้นครับมันไม่ใช่ความผิดผมอยู่ดี สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมไม่รู้ครับว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นถูกไหมหลังจากไปลองย้อนดูวิดีโอแบบละเอียดนะครับก็ค้นพบว่าตอนนั้นนะฮะไม่แน่ใจว่ามีพร151 หรือ 152 อัน แต่เป็นว่าประมาณ 150 นะครับและทีเนี้ยพอผมเข้าห้องถัดไปรูเบิร์ตเอ็มพายกับโหมดเชิงลึกก็จะบวกพรให้อีก 4 อันถูกไหมครับกลายเป็นว่าพรผมจะมีร้อยประมาณ 154 155 156นั่นแหละแล้วมันห่างจาก 162 ที่เป็นจำนวนพรสูงสุดใช่ไหม8 อัน แล้วผมมี Memory Cycle คู่กับ Peace Box ซึ่งผมมีสมการที่สูงกว่า 2 ดาวทั้งหมด 11 อัน หมายความว่าพรที่ผมจะได้รับในรอบเนี้ยมันเกินจากจำนวนพรที่ผมยังขาดอยู่ กลายเป็นว่าในพู8 อันที่เหลือ พรเราสามารถสุ่มซ้ำได้นะครับ แล้วกลับไปที่คลิป short คลิปแรกของผมพรซ้ำนะครับมันจะได้รับการเสริมพลัง แล้วพอพรซ้ำมันได้รับการเสริมพลังเป็นตัวยืนยันว่า ผมได้รับพรใน 8 อันเนี้ยมากกว่า 1 รอบ แล้วนอกเหนือจากนั้นนะครับไอ้มันมีพรอยู่ตัวหนึ่งไอ้36 36%อยู่ไหนตัวนี้ครับ Bitter is the Bane ย้อนดูได้นะครับผมได้รับไอพรตัวเนี้ยได้รับ 36%เสร็จปุ๊บแล้วตัวนี้ก็ได้เสริมพลังเป็น 42 เสร็จปุ๊บผมได้ตัวไอ้42เนี่ยซ้ำขึ้นอีกรอบหนึ่งคือผมได้รับพรตัวนี้ 3 รอบนะมันแบบมันเป็นเหตุการณ์ที่ประหลาดมากเลย และกลายเป็นว่าสุดท้ายผมก็ได้พรไม่ครบ 162 อัน เพราะว่าด้วยเหตุผลที่น่าจะเป็นทฤษฎีตัวนี้นะครับพรมีสิทธิ์ออกซ้ำได้เมื่อได้รับพรสูงกว่าปริมาณพรที่เหลืออยู่ มันเลยกลายเป็นกรณีนี้ <laughs> ผมก็เลยแบบจะรั่วอะไรกันครับเนี่ยโอ้โห และสุดท้ายนะครับก็คือมันต้องใช้ Typical กับ Jellyfish ตั้งแต่ต้นเกม หรือไม่งั้นก็ไปใช้ Memory Cycle แต่ปรากฏว่า Memory Cycle ก็มีตรงนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเรียงปริมาณพรที่มีให้เป๊ะนะครับ ไม่งั้นมันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น 162 อันด้วยประการฉะนี้นะครับ <laughs> โคตรรั่วอะไรก็ไม่รู้ แต่สุดท้ายแล้วก็คือตอนนี้จะหมดเวลาแล้วนะครับสำหรับจักรวาลต่างมิติเหลืออีกเพียง 17 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ และการคำนวณแบบรอบของรอบสุดท้ายผมดูไปแล้วฮะ Memory Cycle เวอร์ชันถอดรหัสพร้อมกับสมการ 1 ดาวตอนต้นเพิ่มอีก 2 อัน ซึ่งผมรู้สึกว่าโอ้มันแห้งมากเลยนะ <laughs> ผมกำลังคาดหวังแบบว่ารูเบิร์ตเอ็มพายด้วยแฟนแมชชีนศัตรูแข็งแกร่งขึ้น 500 เท่าแบบเนี้ยไม่มีนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเออสำหรับอันนี้มันแห้งอะ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวผมจะอวดนะครับว่าผมปลด MC มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่คิดว่าเล่นไม่ทันแล้วเหมือนกัน <laughs> แล้วก็ ตอนนี้ปัก main วีรชนได้แล้วครับ <laughs> หลังจากไปลองเล่นเนื้อเรื่องมา ตัวละครที่ต้องมีในเหล่าวีรชนนะครับก็คือไซเฟอร์ครับ <laughs> ผมเพิ่งรู้ว่าไซเฟอร์คือพาโดเฟลิสอ้าวงั้น main พาโดอย่างเราก็ต้องมีไซเฟอร์นะครับ ก็คิดว่าน่าจะต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับ โอเค ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ HonkaiStarRail ของเราในวันนี้สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามเลยฝากกดติดตามด้วยกัน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ HonkaiStarRail แบบนี้นะครับสำหรับฝันดีราตรีไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายฮะ
答えはないんだから。
王妃、両乱滅殺陣。ジャジャン上昇腐敗。大将は定まった。